สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งควายทองครับ ทองใหญ่ๆโซนๆครับพี่น้องครับ นมเริ่มบวมแล้วเด้อครับ ท้องเก้าเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องครับใหญ่แห้งครับอ่างใหญ่ๆครับตัวนี้ครับ แข้งขากระใหญ่ครับจีบเล็บคอเท่าหนาดีครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสามครับพี่น้องครับ เปิดไว้สามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับราคาลดแลกแจกแถมครับ ขาดทุนก็ว่าได้ตัวนี้ครับสามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ ท้ายบานเปิ้งครึ่งครับ แข้งขาใหญ่ดีครับลำยาวครับ หนาดีสดดีครับลูกสามค่าทองครับ กินยากินเฟื่องดีครับพี่น้องครับใครสนใจครับกะติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ สามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับลดแลกแจกแถมครับ โปรโมชั่นสุดๆครับแข้งขาใหญ่ๆเลยครับ ปากใหญ่ปากหนาปากกว้างครับควายตัวนี้ครับ อัตลักษณ์ควายไทยอย่างชัดเจนครับ นมซีเต่าครับพี่น้องครับหนาดีครับ หนาลึกครับพี่น้องครับราคากระถูกครับพี่น้องครับสามหมื่นสี่ครับ ขาดทุนแล้วครับบ่ได้หยังดอกครับตัวนี้ครับจากแบ่งปันพี่น้องเอาไปเลี้ยงครับ อยู่นี่ขี้ข้านเอาไปนอนน้ำนะครับพี่น้องครับแกไปทุกมือทุกมือครับบ่ไหวครับ เบิ่งครับเพิ่นกินเฟื่องครับพี่น้องครับคำใหญ่ๆครับเฟื่องคำใหญ่ๆเลยครับ สนใจกระโทรมาแอดไลน์มาหาบ่าวตึ๋งนะครับเด้อ ควายครับ ทองใหญ่ๆเลยครับโซนๆครับพี่น้องครับ ลำตัวยาวดีครับนิสัยเชื่องครับขี่ก็ได้เด้อครับควายตัวนี้ครับขี่ก็ได้ครับ มาซ่อนเพิ่นกินฟางครับพี่น้องครับกินฟางกินเฟื่องครับ หนาดีสดดีครับลูกสามค่าทองครับพี่น้องครับ ตัวทองให้เรียบร้อยครับประกันทองนะครับเด้อ ทางสารคามทางทุกจังหวัดครับเห็นคลิปนี้แล้วก็โทรหาบ่าวตึ๋งครับแอดเบอร์แอดไลน์มากก็ได้ครับ เบอร์โทรเบอร์ได้ครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆภายในคอกครับ เชื่องดีจูงก็ง่ายครับควายตัวนี้ครับ เสื้อสายดีครับอัตลักษณ์ควายไทยอย่างชัดเจนครับพี่น้องครับ เขาเปิดกว้างครับเขาวงพระจันทร์ครับพี่น้องครับ ยืนงามครับควายตัวนี้ครับ สามหมื่นสี่ครับแบบถูกครับพี่น้องครับ ผู้ขายนี่บ่ได้หยังครับขอแต่ค่าน้ำมันก็พอครับพี่น้องครับ อยากเอาออกครับบรรยากาศ ขี้ข้านไปนอนน้ำแล้วครับพี่น้องครับเลี้ยงควายครับ ถือว่าดีครับควายตัวนี้ครับทองใหญ่แล้วครับ อีก ประมาณเดือนกว่าๆครับได้รุ่นแท้แน่นอนครับกับลูกเพิ่นครับเดี๋ยวพาไปเบื้องด้านหน้าครับบัดนี้ครับเบื้องด้านหน้าเพิ่นครับ ตาแต้มครับ เขาวงพระจันทร์ครับพี่น้องครับ อ่างใหญ่ดีครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบายครับแม่นี่ครับ สายเลือดดีครับ โอ้น่าสนใจเด้อครับเด้อมาเอาเด้อครับพี่น้องมาเอาเด้อ สามหมื่นสี่ครับก็เป็นพ่อสื่อครับ กล้วยทองอีกตั้งหากครับ กินเฟื่องค่ำใหญ่ๆครับพี่น้องครับเป็นเฟื่องเขาไม้นะครับนี่ครับบ่เป็นเฟื่องเขาเก่าครับเฟื่องเขาไม้ครับ นิสัยเชื่องครับ ปากกว้างแห้งครับกินยากินเฟื่องค่ำใหญ่ๆครับ เป็นตาอ่อนซ่อนครับควายตัวนี้ครับสามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับทองใหญ่ๆแล้วครับเก้าเดือนกว่าแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะได้รุ่นทายาทแล้วครับ ควายเพิ่งได้ลูกสามโตครับพี่น้องครับ ทั้งใหญ่ทั้งสดทั้งดีครับ ลำโตลำชิงกระยาวดีครับ จมูกครับ หน้าตาครับ กระบาลสวยครับพี่น้องครับ เขากลมๆครับ ท้องอ่างใหญ่ๆโซนๆนะครับ หนาดีครับสดดีครับควายตัวนี้ครับแข้งขาใหญ่ครับ โค้งสร้างใหญ่ดีลำโตยาวครับ ถ่ายว่ามันสร้างครับพี่น้องครับ มักเพิ่นกินหญ้ากินเฟื่องครับโอ้ยเล่มดีครับ หญ้าป้องจนหมดหนองครับเมื่อวานครับ ใส่ลักเดียวครับ สนใจกะโทรมาทักมาครับหาบ่าวตึงปทุมราชครับอยู่บ้านนาหวาเด้อครับเด้ออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ กล้วยนาเลี้ยงครับพี่น้องครับ อีกเดือนกว่าก็ได้รุ่นน้องนะครับได้กินน้องแท้แน่นอนครับ ถ้าควายสาวก็เทื่อสิได้ผสมนะครับเนาะเอาควายทองนี่แหละครับ ราคาถูกๆเบาๆครับ ต่อไปไปเลือกพอพันธุ์ดีๆผสมหมดเลยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแห้งครับสุขๆมันๆนะครับเด้อเมื่อนี้ครับสิบหกธันวาคมครับ สวัสดีครับผม